ก่อนเพิ่นสิมาตำส้มบักหุ่งทุกคนเราต้องมาเก็บหมากอันนี้ก่อน
อืมมักเอิก
หมากหยังเนี่ย
มักเอิก
หมากเอิกตำก็บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้องใส่เกลือเป็นนัวปลาแดกน้ำตาล ทางฝั่งลาวเพิ่นตำแบบนี้ พี่น้อง เอาผักจ้ะ ผักหอมจีน ทางฝั่งไทยนี่จักเขาเอิ้นหยังเนาะเอื้อยพอฮู้บ่
อ่าก็บ่รู้คือกันได้ไปจักภาษาไทย
อยู่ลาวเขาเอิ้นว่าผักผักหอมจีนเนาะจักจั่งใดจังว่าผักหอมจีน
แม่น
ก่อนเพิ่นสิมาตำส้มบักหุ่งทุกคนเราต้องมาเก็บหมากอันนี้ก่อน
อืมมักเอิก
หมากหยังเนี่ย
มักเอิก
หมากเอิก
เออแม่นแม่นมักเอิก
มะเขือเอิกมะเขือคนพี่น้องเนาะ
มักเขือคน
เราต้องใส่อันนี้เพื่อแบบว่าให้มันสมเนาะ
แม่นแม่น แซ่บ
เราใส่อันนี้ย้อนว่าทุกคนย้อนว่าหยังย้อนว่าทางบ้านบ่าวเล่แล้วก็บ้านเอื้อยเพิ่นนี่มันบ่มีหมากขามเนาะ
แม่นแม่น
มันบ่มีหมากขามหรือว่าหมากเล่นหมากเล่นแบบว่า เวลาตำบักหุ่งเราก็เลยเอาใส่หมากอันนี้แทนพี่น้องอันนี้เป็นหมากเขือคน
แม่น
มะเขือขนบางบ้านเขาจะเอิ้นว่าหมากเอิก
แม่น
มะเขือเอิกนี่แหละ นี่พี่น้อง หมากสุกก็จะเป็นเหลืองๆแบบนี้แหละเอา ไปมานี่ ตำแซ่บๆเด้อให้ เอฟ ซี มาชิมนำ <laughs> ให้ผู้บ่าวทางฝั่งไทยมาชิมเนาะไปทุกคนไปเบิ่ง บรรยากาศโคตรดีพี่น้องยังบ่แล้วกับบรรยากาศนี่ถ่ายตลอดใน เอฟ ซี เบิ่ง มื้อนี้โอ้ท้องฟ้า สว่างใสพี่น้องงาม มื้อนี้เนาะ โอ้ขูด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 ทุกคน โอ้ย คือสิแซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บบ่แซ่บก็กินเนาะ
คือสิแซ่บพี่น้องบัดแล้วถ้ามาเบิ่งเด้อถ้ามาซีมนำกัน มักฮุงเพิ่นยอมรับว่าหน่วยใหญ่ๆเด้อเนี่ย
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
หน่วย ห้าพัน บ่
แม่น
ก็บ่แพงเนาะ เป็นมักฮุงพื้นบ้านเด้นี่เนาะ
แม่นแม่น
บ่แม่นว่ามักฮุงแบบ ขายอยู่ตลาดบ่แม่นพี่น้องมันจะเป็นมักฮุงพื้นมักฮุงขายอยู่ตลาดมันจะยาวๆอันนี้แบบ ใหญ่ๆพี่น้องโอ้คัก ได้แนวมาแต่ไสนี่
อ๋อก็บ่ฮู้คือกันแหละอีแม่เราหาเอาจักเราอยู่ไส
เออ
เอาถ่ายเอาความข่าวโบราณมา
อืมเพิ่นตั้งใจขนาดพี่น้องตั้งใจเฮ็ดเพื่อ เอฟ ซี เอฟ ซี มาเล่นกันนี่แหละสิได้กินตำบักหุ่งนี่แหละบ่ได้กินหยังดอกเป็ดไก่ก็บ่มีมีบ่
มีแต่ไก่
ต้มไก่แล้วเนาะ
แม่น
ต้มไก่แล้วพี่น้อง เอฟ ซี มาเล่นนี่กินตำบักหุ่งต้มไก่พุ่น
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บแซ่บ
ตำลายบ่
อ่าหลายหลายอยู่ตำได้หลาย
ตำลายเนาะ
แม่น
แม่กินน้ำเด้อ
อืมนี่ลูกสาวเพิ่นก็ถาเนาะถาซิมแม่กินน้ำเด้อเพิ่นว่าบ่ได้ไปเฮียนบ่นางมื้อนี้
เขาบ่ได้เรียน
วันศุกร์บ่วันศุกร์เขาพักเนาะลูกสาวมันก็นั่งให้กำลังใจแม่พี่น้องเนาะ
อืม
โอ้เพิ่นขูดแบบจริงจังเลยนะทุกคน <laughs> อยู่เฮือนครัวอยู่ท้ายเป็นตอนเป็นตอนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอย่ามันยาว
เดี๋ยวเดี๋ยววัด
อะไรจริงๆวะ
เดี๋ยวก่อนไปเอาบ่วงก่อน
เพิ่นหาบ่วงอีกบ่
เออหาบ่วงก่อน
เพื่อนเพิ่นโอ้ยพี่น้องเนาะไอ้ตนเด้อสนับสนุนเพิ่นแหน่เด้อ
จะพายเลยบ่นี่
เอฟ ซี พุ่นบ่วงกับบ่วงตัวใหญ่ๆ
บ่วงใหญ่นะบ่วงใหญ่
บ่วงใหญ่
เอาเผ็ดๆเนาะ
อืมมักเผ็ดๆฮ้อนแห้งโลดห่วยบ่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 ใส่เผ็ดหลาย
จะเป็นไรบ่
จักหน่อยบ่ไหวเด้ <laughs> เผ็ดหลายบ่คักปานใดบ่ฮู้ เอฟ ซี มักกินเผ็ดหรือบ่
เดี๋ยวสิอยู่ตากแดดเด้อลูกเด้ออยู่เอออยู่อยู่พากันอยู่ห่มน่ะเด้อ
กินเผ็ดบ่ได้เนาะ
อืมเอื้อยกินเผ็ดบ่
กินเผ็ด
โอ้เอาตำโลดใส่โลดสำใดเอื้อยกินได้เพิ่นมักกินเผ็ดพี่น้องสมเพราะว่าเพิ่นแข็งแรงหน้าก็แดงๆหน่อยหนึ่ง <laughs> แข็งแรงหน้าแดงๆหน่อยหนึ่ง <laughs> กินแบบเผ็ดๆ
เอาบ่เอาไม้แย่เอา
เดี๋ยวก่อน
ตำก็บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้องใส่เกลือเป็นนัวปลาแดกน้ำตาลทางฝั่งลาวเพิ่นตำแบบนี้พุ่นสากกระบักใหญ่ๆพุ่นเต็มไม้เต็มมือ <laughs>
แย่ผักไอเลิศก็มี
อ่าใส่
เทียม
กระเทียม
ขาดบ่ได้ได้ตำบักหุ่งเนาะ
แม่น
ผักเทียมปลาแดกพี่น้องขาดบ่ได้เลยเพราะว่าเพิ่มความหอมเพิ่นเพิ่มความหอมจักหน่อยก็พาพ่อแม่พี่น้องมาซิมเด้อ เอฟ ซี มาลิ้นนี่อยาก
ผ้างามหลาย
อยากมาลองซิมฝีมือเพิ่นก็ได้เด้อเนี่ยเพิ่นสิตำสู่ เอฟ ซี กิน <laughs> แต่บ่ฮู้ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะ
แม่นลองลอง
แม่นลองเพิ่นว่า มื้อนี้ไฟก็ดับเด้อทุกคนจักสิจบคลิปจักบ่ไฟกล้องก็สิหมดแหละไฟดับแต่เมื่อคืนน่ะไฟบ่มาบ่รู้ว่าเป็นหยังนี่พิเศษทุกคนพิเศษพิเศษ
โอ้ยตำรวจ
ปลาแดกร้อยปี
ปลาแดก
ปลาแดกร้อยปี
อืม
ปลาแดกเฮ็ดเองบ่หรือปลาแดกซื้อ
ปลาแดกเฮ็ดเอง
นี่เบิ่งปุกปลาแดกพี่น้องร้อยปี
อืมหอมแต่ว่า
ปลาหยังเอาปลาหยังเฮ็ด
อ่าปลาขาวเนาะ
ปลาขาวอืม
ผม นี่นะทุกคน
ปลาร้า
ปลาร้า
ปลาร้าเฮ็ดเองอีกครับบางบอนก็จะจะใส่ปลาแดกแม่บุญล้ำพี่น้องแต่ว่า
อ๋อ
บางบอนก็จะใส่ปลาแดกเฮ็ดเองอืมหอมทุกคน
นี่
มันบ่มีตัวยาจักหน่อย
ใส่เห็ด ปลาแดกเฮ็ดเองอันนี้ค่ะ
หาทงยาบ่เห็นหมด
เก่งเฮ็ดเฮ็ดปลาแดกก็ได้อีกโอ้สุดยอดพี่น้องแม่สีเฮือน
ทาน
เสียดายแต่บ่มีผู้บ่าว
เจ็บบ่ค่อยจะหนัก
เอาใส่หลายๆเด้อมันจังหอมมันจังนัว
มันจึงนัวเนาะ
<laughs>
ฮะ
หอมพี่น้องเอาแซ่บๆเด้อสู้ๆสู้ๆให้กำลังใจ
ค่อยๆใส่จีนตอนนั้นปีนั้นตำข้าวตายตำข้าวตำอายครับ
อืมโอ้สุดยอดเลย
อ่าจับใส่แล้วเนาะ
บ่ฮู้ว่า บ่ฮู้ว่าสุดยอดหยังบ่ทันซิมทุกคนน้ำลายไหลเลยเนี่ย
อ้าวพูดหลายพูดไปจักเนาะอ่ะหลายพูดเนาะ
หลายโพดหลายโพดก็ตำเผื่อ เอฟ ซี นำเนาะ
เอาลักไปใส่เลย
โอ้เพิ่นตั้งใจขนาดพี่น้องเอายวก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 ว่าคือเพลงอันนั้นนี่
แล้วก็ซีมเด้อ
เบิดเบิดเท่านี้แล้วบ่
แมน
เบิดเท่านี้ทุกคนบ่ยากตำบักหุ่งสูตรเอื้อยแก้วสาวชนบทเมืองท่าแตง
แม่
ถ้ากินกันเด้อลองซีมเบิ้ง
มาเป็นตาแซ่บทุกคน
ซีมเบิ้ง
โอ้ยอ่ะตำเองซิมเองแซ่บเองเป็นจั่งใดคักยกโป้พี่น้องตำเองแซ่บเองเนาะเดี๋ยวพาพี่พาน้องมากินเด้อมาเบิ่งว่ารสชาติเป็นจั่งใดพี่น้องน่าจะแซ่บเพราะว่าหอมอยู่เด้อทุกคน
แซ่บแซ่บแซ่บ
อันนี้หลายโพดเนาะ
หลายโพด
หลายโพด คิดว่าสิตำเพื่อ เอฟ ซี หั่นแหละคิดว่า เอฟ ซี สิมาเล่นก็เลยเพิ่นตำน้อยหนึงมื้อหน้าเด้อโอกาสหน้า
มั่งมัง
ถ้า เอฟ ซี มานี่ก็
กล่องสดา
พามาตำนี่แหละ
อร่อยอร่อย
กินตำบักหุ่งพี่น้อง
ไทย
อ๋อ พี่น้อง อ้าวผักจ้ะ ผักหอมจีน ทางฝั่งไทยนี่จักเขาเอิ้นหยังเนาะเอื้อยพอฮู้บ่
อ่าก็บ่ฮู้คือกันได้ไปจักภาษาไทย
อยู่ลาวเขาเอิ้นว่าผักผักหอมจีนเนาะจักจั่งใดจังว่าผักหอมจีน
แม่น มาเด้อทุกคน
อ้าว แล้วแหล้วเนาะ
แล้วแล้ว
มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องโอ้ยเป็นตาซิมแท้ หอมอยู่ปลาแดกเพิ่นปลาแดกเพิ่นเฮ็ดเองเฮ็ดจากปลาขาวเพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาซิมเด้อเป็นจั่งใดเนาะ
ก็จู้
มาเด้อทุกคนมาเด้อ
ชวนผู้บ่าวมากินนำแหน่
มาเด้อผู้บ่าว กินสมหุงเด้อ
อืม โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บอีหลี
สีสันงามขนาดมีตอนปลาแดกนำ เอาจิกเบิ่งตอนปลาแดก
มาแก้ว
แม่นบ่ยินเขาว่า คันเรากินปลาแดกเนี่ยเราแต่งตัวบ่ขึ้นหลายคนว่าผู้ใหญ่หรือว่าเขาตั๋วซื่อๆ
บ่บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว บ่เกี่ยว
เขาตั๋วบ่ เขาตั๋วเนาะ
แม่น
อืม
น้ำปลาแดกแมงแสบ
ใส่ปลาแดกแล้วแซ่บพี่น้องบรรยากาศก็คักพี่น้องนั่งพู้นเบิ่งทางพู้นทางพู้นก็จะเป็น
กินข้าวเหนียวนำ
ภู วิวภูโอ้นี่เป็น บ้านเพิ่น
แซ่บเขาจัง
อยู่ในอันนี้แหละพี่น้องพี่
เอามา
ห่มม่วง
เขาคืออะไร
มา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 
ข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวกับส้มตำ
ข้าว <laughs> เหนียวกับส้มตำข้าวเหนียวส้มตำคือเพลงอันนั้นเนาะ อ๋อหอมเลยทุกคน นี่ ที เอฟ ซี กำลังกินข้าวอยู่ถ้าเบาเล่ลงคลิปกะ เบิ่งตัวนี้ไปนำมันจึงกินแซ่บ <laughs> อุ้ยวิตาคักแต่หอมอีหลีแซ่บบ่เจ้า
แซ่บฝีมือผู้สาวนะ
แซ่บเนาะ
สายตูด
สายตูดเพิ่นเป็นสายตูดเด้อเพิ่นว่า
แซ่บกว่าเจ้าของเฮือนกินเอากัน
<laughs> สายตูด ตำหมากหุ่ง
ใช่บ่
แซ่บแซ่บแซ่บคักเนาะ บ่ให้เว้าเนาะอันดับหนึ่งในดวงใจเลย อืมโอ้ทางน่ะ
แซ่บคืองั้น